สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะชวนทุกคนเนี่ยมาคุยเรื่องว่าแบบ ตื่นรู้แล้วมันได้อะไรขึ้นมา เออทุกคนเคยแบบ เป็นแบบนี้ไหมคะแบบว่า ตอนนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มแบบ มันจะมีข้อมูลต่างๆใช่ไหมที่แบบมาในอินเทอร์เน็ตทั้งเรื่องแบบ เวลาที่เราตื่นรู้อะมันก็จะมีเรื่องแบบทั้ง เอ้ยเราจะต้องแบบหนีออกจาก The Matrix นะเหมือนเหมือน Neo ใช่ไหม เราจะต้อง มีความสามารถพิเศษ อ่ามันมีทั้งคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็น channeling channeling ก็คือการที่แบบเหมือนเรา รับข้อมูลข่าวสารนะคะมาจากที่อื่นแล้วก็แบบเอามาแชร์ หรือว่าฉันเป็นหมอดูฉันสามารถอ่านพลังงานได้ คือหลายอย่างหลายอย่างไปหมดจน ทีเนี้ยเราก็เริ่มมาคิดไหมว่า เออเราตื่นรู้ไปเพื่ออะไรอืม แล้วทุกคนอะที่กำลังแบบอาจจะทำ ทำงานด้านจิตวิญญาณก็ดีนะคะหรือว่ากำลังแบบฝึกฝนแล้วกัน การตื่นรู้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิอะไรก็ตามที่เราเรียกว่าการฝึก ทุกคนเคยคิดไหมว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร อืม หรือว่าทุกคนเคยคิดไหมคะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะ มันก็เป็น สิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้นะก็คือ เราเนี่ยเคย ไล่ล่า อ่าสถานะทางสังคมใช่ไหมคะ ไล่ล่าการเงินไล่ล่า อะไรบางอย่าง สักอย่างที่ ที่เราหรือไล่ล่าความสำเร็จก็ดีนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคน อาจจะคิดว่า เฮ้ยเมื่อก่อนอะ ก่อนที่เราจะตื่นรู้อะ เราเคยไล่ล่าความสำเร็จ ไล่ล่าการยอมรับจากคนอื่นไล่ล่าอะไรบางอย่างที่ทุกคนทุกคนต้องมีสิ่งนี้นะคะ คือทุกคนอาจจะเคยไล่ล่าอะไรบางอย่าง หรือว่าพยายามทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จเพราะว่า เราเชื่อว่าเราจะต้องมีสิ่งนี้ มันถึงจะทำให้เรา fulfill หรืออะไรก็ตาม ซึ่งตอนเนี้ย ทุกคนลองคิดไหมว่า จากการที่เรากำลังไล่ล่าบางสิ่งในสมัยก่อนอะ พอเราเริ่มรู้จักจิตวิญญาณนะคะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะสมมติ เราก็เริ่มมาไล่ล่าสิ่งนี้แทนอ่า ซึ่งเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย มันก็จริงนะมันก็จริงนะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมว่า ทุกคนเนี่ย กำลังไล่ล่าอะไรบางบางบางสิ่งบางอย่าง คือเรายกตัวอย่าง เราก็เริ่มคิดไปเรื่องพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เป็นกษัตริย์เขาเป็นลูกกษัตริย์เขาก็เดี๋ยวเขาก็จะกำลังจะเป็นกษัตริย์ เพราะว่าเขาเป็นลูกกษัตริย์เนาะ เสร็จเขาก็มาเห็นอะไรบางอย่าง พอเห็นอะไรบางอย่างเขาก็สงสัย พอสงสัยปุ๊บเขาก็ไล่ล่าหาสิ่งที่เขาเนี่ยเรียกว่าความจริง อยากรู้ความจริงมันคืออะไรอะเอออยากรู้ อยากรู้ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่อะก็สงสัยก็ค้นหาความจริงนะ พระพุทธเจ้าก็ไปทั้งไปเรียนทั้งทำนู่นทำนี่มาหลายอย่าง อันนี้ก็คือหนึ่งของการไล่ล่า จนในที่สุดเนี่ย เราไม่รู้นะคะว่า story นี้จริงหรือเท็จเอาละกันแต่ว่า เขาบอกว่าเออหกปีเขาก็เขาก็ได้ตรัสรู้สักทีอะตรัสรู้ ซึ่งพอทุกคน อ่านทุกคนก็เอ้ยเอ้ยเราเราจะต้องตื่นรู้ เออตื่นรู้บ้าง ซึ่ง จุดเริ่มต้นของการตื่นรู้เนี่ยทุกคน เราว่าทุกคนนะคะ น่าจะมี จุดเริ่มต้นที่คล้ายกันกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ไหมว่า จุดเริ่มต้นของการที่เราจะเปลี่ยนเส้นทางในชีวิตเราหรืออะไรสักอย่าง มันจะเกิดแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เรา ประสบการณ์เรานะคะ คือ เราจะรู้สึกว่าเวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ย จาก เราณวันนี้ใช่ไหม เรามองย้อนกลับไปว่า เฮ้ยทำไม Natcha ในวันนั้นอะ ถึงเป็นแบบนี้ขึ้นมาได้วะอ่าทำทำทำไมอยู่ดีๆเราเราเราคิดแบบนี้ ทั้งที่ จริงๆแล้วอะตัวเราไม่น่าจะคิดเรื่องอะไรแบบนี้มาได้เลยนึกออกไหม อย่างเช่น เราเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก ในการเรียนแล้วเราเป็นคนที่เรียนเก่งมาก แบบ แล้วเราอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่า เราเรียนไปเพื่ออะไร ซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นความคิดของตัวเรา แต่ สิ่งเนี้ยมันก็ดันมาเกิด เราก็ดันมาคิดสิ่งนี้ทั้งที่เวลาเรามองย้อนกลับไปในวันนั้นนะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ Natcha คนนั้นอะ เราในอดีตจะคิดแบบนี้ เราแบบเฮ้ย Natcha คือเพราะว่าทุกคนสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่เรา เราจะต้องคิดอีกแบบ แต่มันจะมีวันใดวันหนึ่งหรือว่า moment ไหน moment หนึ่งเนี่ยทุกคนที่เรา คิดอีกแบบ แล้ว ไอการคิดอีกแบบตอนนั้นอะ มันก็จะเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือว่าจุดที่พลิก ความคิดของเราไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง มันไม่จำเป็นว่ามันจะมีผลลัพธ์อะไร แต่ว่าทุกคนมองย้อนกลับไปทุกคนจะรู้ว่า มันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่เราทำอะไรที่เรารู้สึกว่า ตัวเราไม่มีทางทำแบบนี้แน่ หรือตัวเราไม่มีทางคิดแบบนี้แน่ ตัวเรา ที่เรารู้จักมันจะทำอีกอย่าง แต่ทำไมมันทำแบบนี้ ทำไมมันคิดแบบนี้ ทำไมมันตัดสินใจแบบนี้ แล้วทำไมสิ่งนี้มันถึงแบบ เกิดความผิดพลาดแบบนี้ อ่า ซึ่ง ซึ่งอันนี้เราขออธิบายในแบบมนุษย์นะว่า มันเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่าง แบบเหมือนกับไม่ใช่ความผิดพลาดดิ เหมือน เหมือนเป็นเขาเรียกว่าบั๊กอะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์เหมือน เหมือนมันเกิดบั๊กอะไรบางอย่างแล้ว มันทำให้อยู่ดีๆอะ Natcha ที่ มันมุ่งไปทางเนี้ย อยู่ดีๆมันเบนออกไปอีกทางนึง ซึ่งจังหวะเนี้ยเราว่าทุกคนมีนะคะ ทุกคนลองไปคิดดูเนาะว่ามันเป็นจังหวะ ซึ่งหลังจากที่มันเกิดจังหวะนี้ขึ้นเนี่ยทุกคน อันเนี้ยคือเรื่องสำคัญแล้วว่า โอเค ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ตรัสรู้นะ ซึ่งเรา เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่มาดูช่องเราเนี่ยก็จะต้องแบบ มีการแบบทำอะไรบางอย่าง หรือรู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการตื่นรู้มาแล้ว พอประมาณหนึ่งใช่ไหม แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าการตื่นรู้อะจริงๆมันไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ มัน รีควายอย่างเดียว คือมันใช้อย่างเดียวเลย คือเวลา สำหรับเรานะคะ ใน ทุกคนตอนนี้เราเป็นมนุษย์เนาะ เราพูดในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ ถ้าทุกคนอุทิศเวลาหรือว่าเสียสละเวลาในการ ศึกษาอะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามทางในทางที่ ที่ภายในเราบอกให้ทำเนี่ย แล้วเราใช้เวลากับมันมากพอเนี่ย ทุกคนน่ะจะออกมาในแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลย ก็คือโอเคตื่น แล้วก็รู้อะไรในระดับหนึ่ง ซึ่งสิ่งเนี้ยมันต้อง มันต้องใช้เวลาเนาะ คำว่าใช้เวลาของเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้หนึ่งปีใช้สองปีใช้สามปีนะ แต่เราจะต้อง เสียสละเวลาของเราเนี่ยมาทำเรื่องพวกนี้จากที่เราไม่เคยทำ เนาะ บางคนอาจจะไม่เคยนั่งสมาธิก็ ก็เริ่มนั่งสมาธิ บางคนไม่เคยอ่านหนังสือก็จะเริ่มอ่านหนังสือ บางคนไม่เคยทำอะไร เราจะเอาเวลาของเราเนี่ย มาใช้ในการศึกษาโดยที่ เราใช้เงินศูนย์บาท อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อน คือ คือเอาง่ายๆว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันเป็นสิ่งที่ เราคิดว่าทุกคนอะตื่นได้ เพราะว่าสิ่งที่เราจะใช้อะทรัพยากรที่เราจะต้องใช้ก็คือเวลา ในการศึกษานะคะ ซึ่งอ่ะบางคนก็ยังไม่ไม่ใช้เวลาในการศึกษาเลยนึกออกปะเหมือนกับคือเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนมันมีอยู่แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกทุกทุกวันเท่ากันหมดแต่บางคนก็เรามันมันอยู่ที่เราเหมือนเหมือนมันเป็นฟรีฟรีทุกอันนี้เป็นของฟรีเรามีเวลาฟรีทุกคนแล้วก็เราใช้ไปกับอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของเราใช่ไหมซึ่งเราเชื่อว่าคนที่ตื่นรู้เนี่ยก็จะก็จะสังเกตตัวเองว่าเขาจะเริ่มใช้เวลาในการศึกษาหรือใช้เวลาในการทำนู่นทำนี่ซึ่งพอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะของการตื่นรู้ทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเรากำลังทุกคนลองถามตัวเองดูนะว่าทุกคนอะกำลังไล่ล่าอะไรในการตื่นรู้อยู่เช่นไล่ล่าการอ่ะบางคนก็นิพพานใช่ไหมเอ้ยฉันจะต้องฝึกจนถึงขั้นนิพพานอ่ะโอเคหรือว่าฉันจะต้องทำถึงถึงขั้นไหนก็ตามมาเราเราถามทุกคนนะว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรคะในการตื่นรู้หรือว่าเราเนี่ยกำลังวิ่งตามเหมือนเมื่อก่อนเราเคยวิ่งตามความสำเร็จวิ่งตามการยอมรับจากคนอื่นถ้าคนอื่นบอกว่า Natcha ต้องเรียนให้เก่งนะ Natcha ก็จะต้องเรียนให้เก่ง Natcha ก็จะต้องไล่ล่าการเรียนเก่งหรือได้เกรดสี่ทุกวิชาหรือว่าต้องเป็นที่หนึ่งของจังหวัดของประเทศหรืออะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้เราอาจจะมาไล่ล่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทุกคนเข้าใจที่เราพูดใช่ไหมโอเคซึ่งเราอยากให้ทุกคนมองว่าเออลองลองคิดถึงตัวเองซิว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะคะทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตื่นการฝึกการตื่นรู้อะไรทุกอย่างมัน extreme ไปหรือเปล่าทุกคนทุกคนเข้าใจคำว่า extreme ใช่ไหม extreme ก็คือแบบการที่เราทำอะไรเกินเกินกว่าที่เกินกว่าเหตุเกินกว่าเหตุซึ่งการ extreme เนี่ยเราเห็นมาแล้วหลายหลายอย่างในในโลกเนาะไม่ว่าจะเป็นการอ่ะทุกคนรู้จักการ fasting ใช่ไหมอ่ะ fasting พระพุทธเจ้าก็เคย fasting เหมือนกันโอเคเคย fasting อ่ะบางคนบอกว่าถ้าเรา fasting อ่ะเราจะสามารถอ่าเจอกับพระเจ้าได้แล้วก็ตื่นรู้แล้วก็บลาบลาบลาโอเค fast fasting บางคนก็ทำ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 คือการทำเนี่ยมันไม่ผิดนะทุกคนไม่บางคนก็อาจจะนั่งสมาธิทั้งวันเลยไม่ได้หรืออะไรก็ตามคือการทำทุกอย่างมันไม่ผิดมันไม่ผิดเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำจนมัน extreme อะค่ะคือทำจน extreme หมายถึงอะไรทำจนมันเกินเกินไปคือบางคนเนี่ยเราจะยกตัวอย่างแล้วกันเขาจะนั่ง เอ่อ นั่งสมาธิทั้งวัน โอเค นั่งสมาธิทั้งวัน กินอาหาร raw ตลอด คือกินแต่ผลไม้หรือว่ากินแต่อะไรทุกทุกอย่าง คือการทำทุกอย่างนะคะ ถ้ามันเป็นไลฟ์ไลฟ์สไตล์เนี่ย ทุกคนเข้าใจคำว่าไลฟ์สไตล์ใช่ไหม ไลฟ์สไตล์ก็คือสิ่งที่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันทำแล้วมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์อะเออ มันไม่ได้ทำให้เราทุกข์ สิ่งเนี้ยมันจะไม่ใช่การ extreme อ่ะ อย่างเช่น ถ้าคนที่เขาทำทุกอย่างจนเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วเนี่ย อันนี้เราไม่เราไม่เราไม่ไปไปยุ่งกับเขา เพราะว่าคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันกลายเป็นความธรรมดา อันนี้คือเรื่องที่สำคัญนะคะทุกคน เราใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมดา ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบ extreme คือบางคนอะทุกคนเคยศึกษาการตื่นรู้จนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มัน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 ทำไมมันวนกลับมาที่เดิม เออ ทุกคนเข้าใจไหมคืออันนี้เราจะบอกทุกคนนะว่า ถ้าทุกคนเป็นอย่างเงี้ย คือทุกคนอาจจะกำลัง burn out จากการตื่นรู้หรือเปล่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดอะมันมัน burn out ได้หมดนะคะ ถ้าเราทำอะไรจนมันเป็นการ extreme เนาะ อย่างเช่นแบบ ถ้าบางคนที่เป็นวีแกนอ่าวีแกนอะถ้าเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรผิดพลาด มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเป็น extreme มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้เพื่ออะไรบางอย่าง ทุกคนจำ keyword นี้ไว้นะ เมื่อเราทำสิ่งไหนเพื่อ expect อะไรบางอย่างนะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเป็น extreme แล้วก็ burn out ได้ ซึ่งซึ่งทุกคนเข้าใจทุกคนที่มาดูช่องเราเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจสิ่งที่เราพยายามจะพูด ถ้าการ fasting เนี่ย มันทำแล้วมันรู้สึกว่าเรา burn out เรา burn out คือเราเหนื่อย สุดท้ายเนี่ยเราพอเราทำเสร็จเรากลับรู้สึก exhausted หรือว่าเขาเรียกว่าเหนื่อยเหนื่อยล้าทุกคนเหนื่อยล้าไปเลย จนระบบประสาทเรามันก็โอเค มันเหนื่อยล้า จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนไม่ว่าเราจะตื่นรู้หรือว่าไม่ตื่นรู้นะคะ เราต้องการ balance เราต้องการ balance ในชีวิตเนาะเราต้องการ balance คือการตื่นรู้ของเราเนี่ย เราเนี่ยเป็นเป็นคนที่ balance เก่งมาก คือเราไม่ได้บอกว่าเรา balance เก่งแต่เราหมายถึงว่า คือเราเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับการตื่นรู้ทุกคน เราไม่ได้ยึดติดเลย แต่ว่าเราเนี่ยทำช่องนี้มาเพื่อแชร์เรื่องการตื่นรู้ ซึ่งถ้าทุกคนนะคะมาแบบใช้ชีวิตร่วมกับเรา หรือว่าเป็นเพื่อนเราในชีวิตจริง หรือว่ารู้จักเราในชีวิตจริงเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราไม่ได้หนึ่ง เราไม่ได้พูดเรื่องตื่นรู้ตลอดเวลา เราไม่ได้นั่งสมาธิตลอดเวลา เราไม่ได้ทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา แต่ว่าเราเนี่ยเอาประสบการณ์นั้นเนี่ยมาถ่ายทอดในช่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อนะ คือชีวิตเราไม่ได้มีแค่เรื่องตื่นรู้ทุกคน และจริงๆแล้วเนี่ย คือการตื่นรู้อะ มันทำให้เราแค่หนึ่ง รู้ว่าเราเนี่ย จะจัดการกับความกลัว ยังไง อ่ะมากกว่า คือการตื่นรู้เนี่ยสำหรับเรานะเราคิดว่ามันเป็นการเหมือนกับช่วยจัดระเบียบชีวิตเราว่า โอเค เรามี limit ด้านไหนบ้าง แล้วเราจะต้อง เอ่อความเชื่อมันเอฟเฟกต์อะไรกับเรา เหมือนกับสิ่งที่ เราเหมือนกับจะต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ แต่มันไม่ได้เปลี่ยน อะไรก็ตามที่มัน <coughs> เป็นชีวิตประจำวันของเราเนาะ คือ ทุกคนเนี่ยจะต้องทุกคนที่ตื่นรู้เนี่ยจะรู้ว่าโอเค พอเราตื่นรู้แล้วอะสิ่งที่เราต้องการจริงๆ <coughs> ก็คือความสงบใช่ไหม แล้วเวลาถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่สงบอะค่ะทุกคน อันเนี้ยมันคือเริ่ม extreme แล้ว คือเราเริ่ม ไล่ล่าความสำเร็จในการตื่นรู้แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอย่างที่เราบอกว่าการตื่นรู้ประเด็นที่สำคัญคือหนึ่งคือให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้คือการตื่นรู้อะค่ะมันทำให้เราเข้าใจเกม ของ จักรวาลมากขึ้นเกมว่าอ๋อจักรวาลเนี้ยมันมีพื้นฐานการสร้างมายังไงแล้วระบบเนี่ยมาทำงานยังไง แล้วสิ่งต่างๆเนี่ย ในโลกอะเหมือนกับตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหม challenge ของเราที่ทุกคนกำลังคือเรากำลังศึกษาโลกสามมิติอยู่ว่าโอเคโลกสามมิติเนี่ยโลกวัตถุที่เราอยู่กันเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมัน มันเอฟเฟกต์เรายังไงสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมัน random หรอหรือว่ามันมี system หรอ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังศึกษา สิ่งที่มนุษย์ตื่นรู้ทุกคนศึกษา เหมือนพระพุทธเจ้าที่ <coughs> พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอ๋อโอเค The Matrix มันอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยเขา เหมือนเขา เขารู้แล้วกันว่า The Matrix อ่ะมันคืออะไรเออเขาเป็นคนเขาเป็นคนบอกวิธีออกจาก Matrix เออออกจาก Matrix แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็เหมือนกับ เคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างเช่นประสบการณ์ที่เราสามารถออกจากร่างกายเราได้ซึ่งเราจำได้ว่าเราทำได้ตอนเราอายุประมาณ อนุบาลอะคือเราจำได้ว่าอนุบาลแล้วก็ช่วงแบบปหนึ่งปสองอะไร คือเราเราเราจำได้ว่าเราสามารถทำได้ แล้วทีนี้ทุกคนเคยเป็นแบบว่า พอเราเคยทำอะไรได้บางอย่างเราก็จะเริ่ม เฮ้ย ฉันจะต้องแบบออกจากร่างให้ได้แบบตอนนี้อ่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้แล้ว เออ ซึ่งจริงๆทุกคนก็ลืมไปว่า สิ่งที่เราเคยทำได้อะมันก็เป็นแค่ประสบการณ์ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ล่าประสบการณ์นั้นอีกครั้งเพื่อ เพื่ออะไรบางอย่าง นึกออกนึกออกไหมทุกคน ถ้ามีคนบอกว่า อุ้ยเขาเห็น ยู เอฟ โอ อย่างเงี้ย คือเราทุกคนไม่จำเป็นต้องไล่ล่าประสบการณ์การเห็น ยู เอฟ โอ นึกออกไหม คือทุกทุกคนเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อไหมคะ เออ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันก็สามารถทำให้เรา burnout ได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังไล่ล่าความไม่สิ้นสุดของเส้นทางนี้แล้วกันเนาะ จริงๆแล้วอะเส้นทางนี้มันก็ไม่ มันไม่มีความสิ้นสุดเหมือนกัน เหมือนที่เราบอกทุกคนว่า ถ้าเราไปไล่ล่าจุดไหน เช่น เฮ้ย เราอยากมีความสามารถในการคุยกับวิญญาณ เราอยากเหมือนกับทุกคนก็เห็นว่า เออ บางคนเขาก็มีประสบการณ์นั้นประสบการณ์นี้ ซึ่งการที่เราเนี่ยไล่ล่าและทำทุกอย่างอย่าง extreme นะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราไล่ล่าบางสิ่งบางอย่างในโลกสามมิติ แต่มันแค่เป็นจิตวิญญาณแค่นั้นเองเนาะ คือเราอยากให้ทุกคนนะคะทำอะไรให้มันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็รู้จัก balance จริงๆแล้วเราเรียนรู้ว่าที่จริงการ balance มันคือสิ่งที่ดีที่สุด อย่างเช่นแบบ ถ้าแบบบางคนบอกว่า เอ้ย ให้เรา fasting หรือให้เราทำอะไร คือทุกคนถ้าเรา fasting เราเคย เราเคย fasting แบบ เจ็ดวัน อืม ซึ่งอันนี้เราก็ทำเป็น เป็นประสบการณ์เนาะ แต่ว่าเรามาเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยจะ connect กับจักรวาลได้จริงๆ หรือว่า หรือว่าเชื่อมต่อเป็นปัจจุบันได้จริงๆเนี่ย หรือว่า state ที่เราบอกทุกคนตลอดว่า state ที่เราจะเชื่อมต่อกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วเราจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย มันคือ state ที่เรา relax ใช่ไหม ถ้าเรา fasting มากๆเนี่ย เรา relax อยู่หรือเปล่า อืม หรือว่าการที่เรากินแต่ผลไม้เนี่ย ตอนนี้เรา relax อยู่หรือเปล่า ทุกคนเข้าใจไหมคะ การที่เรากำลังพยายามนั่งสมาธิทั้งวันเนี่ย ตอนนี้เรา relax อยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังเครียด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังเครียด มันก็ปิดประตูการ relax ใช่ไหม ซึ่งการ relax มันคือจุดที่ทำให้เราเข้าสู่ความสงบ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะมาชวนทุกคนคิดว่า เอ้ย ตอนนี้การสิ่งที่เราทำมันกำลังแบบ extreme เกินไปแล้ว มันกำลังทำให้เราเนี่ยไปไล่ล่าในสิ่งที่ อืม เราจะไม่ใช้คำว่าสิ่งที่ผิดนะ แต่ว่าเรากำลังไล่ล่าการตื่นรู้อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนหรือว่าทุกคนที่มาเกิดที่เนี่ย ก็ มีจุดประสงค์เดียวคือหนึ่งคือเรามาเรียนรู้แล้วเราก็มาสนุกกับที่นี่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มาพยายามเพื่อที่จะแบบไปถึงจุดไหนจุดไหน แล้วจุดไหนมันเป็นโกของเรา ซึ่งเมื่อก่อนเราก็แบบในโลกสามมิติเราก็มีโกมีอะไรใช่ไหม แต่ตอนนี้ทุกคนที่มาตื่นรู้ในจิตวิญญาณอะ บางคนก็ลืมไปว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีประสบการณ์อยากจะไปถึงจุดนั้นจุดนี้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เรากำลังไล่ล่าความสำเร็จในโลกสามมิติ แต่เราแค่มาไล่ล่า ในแบบพื้นที่ที่เรียกว่าจิตวิญญาณแทน ซึ่งมันก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ไม่ต่างกันจากจากเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของการตื่นรู้เนี่ย มันคือการที่หนึ่งให้เราอยู่ในความสงบ อืม อ่ะ peace อ่ะทุกคนรู้ใช่ไหม peace peace bliss fulfillment เนี่ยแหละเออเหมือนที่เราบอกทุกคนอะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ state เนี่ยแล้วก็ relax มีความสุขสนุกกับประสบการณ์ อันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ ไม่ให้เรา มายึดติดหรือเกิดความทุกข์กับสิ่งใด นะคะ อันนี้คือ point ที่เราอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนในวันนี้ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ